ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ดูนะครับ ก็ พี่ชิคกี้พาย เห็นพี่บอกว่าพี่กินได้ทุกอย่าง จริงหรือไม่ พี่ชิคกี้พาย กินหนอน หนอนอะ หนอนที่คน เอ้ย หนอนที่คนกินได้อะ ที่เขาทอดกินอะที่มันแบบที่ขาย ตามรถอะขายแมลงอะอะไรนั่นนะ นะครับ กินแบบไม่ต้องทอดอะ สดๆเลยนะ พี่ชิคกี้พาย ก็ ถ้า กล้ากินจริงก็ ทำให้ผมดูหน่อยนะ ผมอยากเห็นนะ ไม่เคยเห็นคนกินสดๆนะ แต่เคยเห็นอยู่นะ แต่ไม่รู้มันเป็นคลิปจริงหรือเปล่า พี่ชิคกี้พายก็ ช่วย อะไรอะ ไอ้นั่นให้ผมด้วยนะ ทำให้ผมดู โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ Subscribe ให้พี่ชิคกี้พายทุกคลิป และของผมทุกคลิปครับ กดเลยครับ กดเลย กดเลย ลืมแนะนำตัว ผมนนท์เหมือนเดิมนะ โอเค